เมื่อกี้เมื่อกี้ใครแทงเราคะ
เรามีอย่างหนึ่งที่อยากจะให้
อยากบอกเอาเลย
จริงบอกว่าเอาเลย เรามีเหตุการณ์สำคัญที่สุดในชีวิต
ปีนต้นไม้แล้วอะไรก็ไม่รู้ดังแคกค่ะ
ควายอ่ะเลยไม่ทายว่าเป็นใครอ่ะ
สองพยางค์ค่ะ แล้ว
ขึ้นไปนั่งโชว์สิคะ ล้อเล่นล้อเล่น
โอเคคุยกับพวกเราเบื่อแล้วใช่ไหมไปฟังเพลงกับพวกเราต่อเลยเนาะ
มีสองไมค์นะคะตะโกนเอา
โอนเอานะ มีสองไมค์ใช่ไหม
จะสามเสียง